คำโฆษณาที่หอมหวานที่สุดในยุคนี้คืออะไร Be your own boss เป็นนายตัวเอง ทำงานตอนไหนก็ได้ อิสระ รายได้ดี แพลตฟอร์มส่งอาหารและเรียกรถ ขายฝันนี้ให้คนหนุ่มสาวนับล้าน แต่ในสายตาของคนแก่อย่างผม ผมเห็นสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ผมเห็นระบบศักดินาดิจิทัล คุณบอกว่าคุณเป็นนายตัวเองเหรอ นายตัวเองประสาอะไรที่ไม่มีสิทธิ์กำหนดราคาค่าบริการ นายตัวเองประสาอะไรที่ถูกหักค่าคอมมิชชั่น สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่มีสิทธิ์ต่อรอง นายตัวเองประสาอะไรที่ถ้าปฏิเสธงานบ่อยๆ ก็โดนแบน คุณไม่ได้เป็นนายตัวเองหรอก คุณแค่เป็นเฟืองที่เปลี่ยนได้ง่ายที่สุดในเครื่องจักรทำเงินของคนอื่น เขาไม่ต้องจ่ายประกันสังคมให้คุณ ไม่ต้องจ่ายโบนัส ไม่ต้องดูแลค่าเสื่อมรถให้คุณ เขาโยนความเสี่ยงทั้งหมดมาที่คุณ แล้วเก็บเกี่ยวแต่กำไร นี่ไม่ใช่อิสรภาพ นี่คืออิสรภาพยาพิษ มันทำให้อิ่มท้องไปวันๆ แต่มันกัดกินอนาคตคุณไปทีละนิด ถ้าคุณทำงานออฟฟิศ เจ้านายคุณอาจจะงี่เง่า แต่เขาก็ยังเป็นมนุษย์ เขายังมีความเห็นใจ ยังลาป่วยได้ ยังคุยกันรู้เรื่อง แต่ใน Gig Economy เจ้านายของคุณคือ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ และ เอ ไอ มันไม่มีหัวใจ มันถูกโปรแกรมมาด้วยเป้าหมายเดียว คือรีดประสิทธิภาพสูงสุดจากตัวคุณ มันรู้ว่าคุณจะยอมรับงานราคาถูกที่สุดที่จุดไหน มันรู้ว่าจะกระตุ้นให้คุณวิ่งงานต่อยังไง ด้วยการโยน quest มาล่อเหมือนเกม วิ่งอีกสามงานได้โบนัส ห้าสิบ บาทนะ แล้วคุณก็บ้าจี้วิ่งจนร่างกายพัง นี่คือการเปลี่ยนแรงงานให้เป็นเกม คุณคิดว่าคุณกำลังเล่นเกมเก็บเลเวล แต่จริงๆ แล้วคุณคือหนูที่วิ่งอยู่ในกรงล้อ ยิ่งคุณวิ่งเร็วเท่าไหร่ เจ้าของแพลตฟอร์มยิ่งรวยขึ้นเท่านั้น แต่ตัวคุณยังอยู่ที่เดิม
มัลคอม แกลดเวลล์เคยพูดถึงกฎ หมื่น ชั่วโมง ว่าถ้าคุณทำอะไรซ้ำๆ หมื่น ชั่วโมง คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือ expert ลองถามตัวเองดูนะ ถ้าคุณขับรถส่งของครบ หมื่น ชั่วโมง คุณเก่งขึ้นไหม โอเค คุณอาจจะรู้ทางลัด คุณอาจจะขี่รถเก่งขึ้น แต่ทักษะเหล่านั้นตลาดให้ราคาไหม คำตอบคือไม่ การขี่รถส่งของคือ low value skill หรือทักษะมูลค่าต่ำ ใครๆก็ทำได้ เด็กจบใหม่ก็ทำได้ คนตกงานก็ทำได้ เมื่อใครๆก็ทำได้ อำนาจต่อรองหรือ bargaining power ของคุณคือศูนย์ เปรียบเทียบกับเพื่อนของคุณที่ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์หรือนักบัญชี หนึ่งหมื่นชั่วโมงของเขาทำให้เขาเป็น senior เป็น manager เงินเดือนขึ้น สาม เท่า แต่ หมื่น ชั่วโมงของคุณ ค่ารอบอาจจะลดลงด้วยซ้ำ เพราะมีคนมาแย่งขับเยอะขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมกลัวที่สุด คุณกำลังขายเวลาที่แพงที่สุดในชีวิต หรือช่วงหนุ่มสาว เพื่อแลกกับงานที่ไม่มี compounding effect หรือผลตอบแทนทบต้นทางปัญญาเลยแม้แต่นิดเดียว วอร์เรน บัฟเฟตมักพูดถึง opportunity cost หรือค่าเสียโอกาส ต้นทุนของการขับไรเดอร์ไม่ใช่แค่น้ำมันหรือค่าเสื่อมรถ แต่คือสิ่งที่คุณไม่ได้ทำในระหว่างนั้น ในขณะที่คุณนั่งตากแดดรอออเดอร์ร้านชาไข่มุก สามสิบ นาที คุณไม่ได้อ่านหนังสือ คุณไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ คุณไม่ได้ฝึกเขียนโค้ด คุณไม่ได้สร้าง connection ทางธุรกิจ คุณกำลังแลกอนาคตระยะยาวกับเศษเงินระยะสั้น หรือ instant gratification มันเหมือนการเผาเฟอร์นิเจอร์ไม้สักเพื่อเอาความอบอุ่นในคืนหนาว คืนนี้คุณอุ่น สบายได้เงินสดมาใช้ แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น คุณไม่เหลือเฟอร์นิเจอร์ บ้านคุณว่างเปล่า และที่น่าเศร้าคือ เมื่อคุณทำไปนานๆ สาม ปี ห้า ปี สมองของคุณจะชินกับงานที่ไม่ต้องใช้ความคิด หรือ routine ไฟในการเรียนรู้จะมอดดับลง และเมื่อถึงวันที่คุณอยากเลิก คุณจะพบว่าคุณไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะคุณไม่มีทักษะอื่นติดตัวเลย ใน part ต่อไป part สอง ผมจะพาคุณไปดูบัญชีที่แท้จริง รายได้ สองถึงสามหมื่นบาทต่อเดือนที่คุณภูมิใจ ถ้าหักค่าเสื่อมรถ ค่าเสื่อมสุขภาพ และความเสี่ยงอุบัติเหตุแล้ว มันเหลือกี่บาท หรือจริงๆ แล้ว คุณกำลังควักเนื้อโดยไม่รู้ตัว เตรียมเครื่องคิดเลขให้พร้อม แล้วเราจะมากระชากหน้ากากรายได้ลวงตากัน
ก่อนจะไปกันต่อ ผมจะเตือนสติคุณอย่างหนึ่ง
คุณคิดว่าตลาดหุ้นมันแฟร์เหรอ ตื่นครับ คุณกำลังสู้กับ ซี เอฟ โอ เงินเดือนหลักล้าน ผู้สอบบัญชีระดับโลก และเจ้ามือที่รู้ไพ่ทุกใบ งานของพวกเขาคือการทำให้คุณเชื่อในตัวเลขลวงโลก เพื่อล้วงเงินออกจากกระเป๋าคุณ คุณจะสู้มือเปล่าเหรอ นั่นมันการฆ่าตัวตายชัดๆ ใน Membership Tier สอง ผมเตรียมอาวุธหนักไว้ให้ ทั้ง Stock Autopsy และ Odd Case Analysis ที่จะสอนวิธีจับโกงพวกเขาทุกเม็ด อย่าเสียดายค่าสมาชิกแค่เศษเงิน จงเสียดายเงินก้อนโตที่คุณกำลังจะเสีย เพราะความไม่รู้ดีกว่า กดสมัครหรือจอยข้างล่างนี้ แล้วมารับอาวุธไปสู้จริงได้แล้วครับ
ปัญหาใหญ่ที่สุดของคนทำ Gig Economy คือพวกคุณสอบตกวิชาบัญชี พวกคุณแยกไม่ออกระหว่างรายรับกับกำไร คุณเห็นเงินเข้ากระเป๋า หนึ่งพัน บาทวันนี้ คุณคิดว่ารวยแล้ว วันนี้กำไร หนึ่งพัน ผิด ผิดมหันต์คุณลืมศัตรูที่เงียบเชียบที่สุดทางการเงิน คือค่าเสื่อมราคา ทุกกิโลเมตรที่คุณวิ่ง ยางรถสึกหรอ โซ่หย่อน เครื่องยนต์หลวม น้ำมันเครื่องดำ รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ของคุณคือเครื่องจักรทำเงิน Capital Goods และเครื่องจักรมีอายุขัย สมมุติคุณซื้อรถมา ห้าหมื่น บาท วิ่งไรเดอร์ สอง ปี รถพังยับเยิน เหลือค่าซาก ห้าพัน บาท หายไป สี่หมื่นห้าพัน บาท หารออกมาเป็นวัน คุณมีต้นทุนค่าเสื่อมวันละเกือบร้อยบาทที่คุณมองไม่เห็น แต่คุณไม่ได้กันเงินส่วนนี้ไว้ คุณเอาเงิน หนึ่งพัน บาทนั้นไปกินชาบู ไปผ่อนโทรศัพท์ คุณกำลังควักเนื้อตัวเองกิน คุณกำลังค่อยๆ ขายรถตัวเองทีละชิ้นส่วนให้กับลูกค้าโดยไม่รู้ตัว และเมื่อถึงวันที่รถพังหรือต้องพาเครื่องใหม่ คุณจะพบความจริงที่น่าตกใจว่า คุณไม่มีเงินเก็บเลย เพราะคุณกินทุนตัวเองไปหมดแล้ว ไม่ใช่แค่รถที่เสื่อม คนก็เสื่อม อาชีพขับรถคืออาชีพที่ทำลายสุขภาพอย่างช้าๆ Silent Killer หลังและเอว แรงสั่นสะเทือนจากรถวันละสิบชั่วโมง หมอนรองกระดูกคุณกำลังร้องไห้ ปอด คุณสูดดม พี เอ็ม สองจุดห้า และควันพิษกลางถนนมากกว่าคนปกติร้อยเท่า ปอดคุณดำยิ่งกว่าคนสูบบุหรี่
ไต การอั้นปัสสาวะเพราะต้องรีบส่งงาน นิ่วถามหาแน่นอน สิ่งเหล่านี้คือต้นทุนแฝง Hidden Cost ที่แพลตฟอร์มไม่ได้จ่ายให้คุณ เขาไม่มีประกันสุขภาพชั้นดีให้ เขาไม่มีสวัสดิการรักษาพยาบาล คุณกำลังกู้ยืมสุขภาพจากตัวคุณในวัย หกสิบ มาใช้ตอนนี้ รายได้ที่คุณได้มา ถามจริง ๆ ว่ามันคุ้มกับค่าฟอกไตในอนาคตไหม มันคุ้มกับค่าผ่าตัดกระดูกสันหลังไหม ถ้าคุณเอารายได้ สองหมื่น บาท มาหักลบด้วยค่าเสื่อมร่างกายที่คุณต้องจ่ายคืนหมอในอนาคต รายได้สุทธิของคุณอาจจะติดลบด้วยซ้ำ คุณกำลังทำงานฟรีเพื่อเอาเงินไปจ่ายหมอในตอนจบ
ในโลกการเงิน เรามีคำเปรียบเปรยถึงการลงทุนที่ได้กำไรทีละนิด แต่มีความเสี่ยงหายนะรออยู่ว่า Picking up pennies in front of a steamroller เก็บเหรียญตัดหน้ารถบดถนน อาชีพไรเดอร์คือแบบนั้นเป๊ะๆ คุณได้ค่ารอบทีละ สี่สิบ บาท แลกกับความเสี่ยงที่จะโดนรถชน รถบดถนน ถนนเมืองไทยอันตรายติดอันดับโลก สถิติไม่เคยโกหก ยิ่งคุณอยู่บนถนนนานเท่าไหร่ exposure time ความน่าจะเป็นที่จะเกิดอุบัติเหตุยิ่งเข้าใกล้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และเมื่ออุบัติเหตุเกิดขึ้น มันคือ game over แขนหักเท่ากับทำงานไม่ได้ สาม เดือน เท่ากับรายได้เป็นศูนย์ รถพัง เท่ากับเครื่องมือทำกินหาย เท่ากับรายได้เป็นศูนย์ พิการเท่ากับจบชีวิตการทำงานตลอดกาล ประกันอุบัติเหตุที่แอปแถมให้ อ่านกรมธรรม์ดีๆ นะ วงเงินมันพอกินข้าวลิงไหม ค่าชดเชยรายได้มันพอผ่อนค่าห้องไหม คุณกำลังแบกรับความเสี่ยงระดับล้มละลาย เพื่อแลกกับค่าจ้างขั้นต่ำ Risk Reward Ratio นี้เป็นดีลที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเห็น ลองมาทำบัญชีจริง ๆ กันสักครั้งไหม สมมุติคุณวิ่งได้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ดูเหมือนเยอะนะ มากกว่าปริญญาตรี หักค่าใช้จ่ายจริง หนึ่ง. ค่าน้ำมัน ห้าพัน บาท สอง. ค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ยาง เบรก เฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท สาม. ค่าเสื่อมราคารถ เก็บไว้ซื้อคันใหม่ สองพัน บาท สี่. ค่าเน็ต ค่าโทรศัพท์ ห้าร้อย บาท ห้า. ค่าความเสี่ยงอุบัติเหตุสุขภาพ ตีราคาประกันตัวเอง สามพัน บาท เหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หารด้วยจำนวนชั่วโมงทำงาน วันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ค่าแรงต่อชั่วโมงของคุณ ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ คุณทำงานหนักกว่ายาม เสี่ยงตายกว่ากรรมกร แต่รายได้สุทธิพอๆกัน นี่คือ Magic Trick ของ Gig Economy เขาทำให้คุณรู้สึกรวยด้วยรายรับก้อนโต Gross Income แต่เขาผลักภาระต้นทุนทั้งหมดให้คุณแบก คุณไม่ใช่ Business Partner ของเขาหรอก คุณเป็นแค่แบตเตอรี่ที่พอเสื่อมสภาพ เขาก็แค่ถอดทิ้ง แล้วหาถ่านก้อนใหม่มาใส่แทน ใน part ต่อไป part สาม ผมจะเจาะลึกเรื่องจิตวิทยาของแอปพลิเคชัน ทำไมรู้ทั้งรู้ว่าเหนื่อย คุณถึงเลิกไม่ได้ แอปใช้วิธีการแบบไหน Gamification Variable Rewards Fear of Missing Out มันออกแบบมาให้คุณเสพติดเสียงติ้ง เหมือนหนูทดลองที่กดปุ่มขอน้ำตาลกินยังไง เตรียมพบกับการล้างสมองระดับดิจิทัล ที่ทำให้คุณกลายเป็นซอมบี้ขับรถ
คุณเคยสังเกตตัวเองไหม เวลาได้ยินเสียงแจ้งเตือนงานเข้า ติ้ง หัวใจคุณจะเต้นแรงขึ้นนิดนึง คุณรีบหยิบมือถือมาดูด้วยความลุ้นระทึก ร้านไหน ไกลไหม ราคาเท่าไหร่ ยินดีด้วยครับ คุณกำลังถูกแฮ็กสมอง นักออกแบบแอปพลิเคชันพวกนี้ไม่ได้จบแค่วิศวะคอมพิวเตอร์ แต่พวกเขาจ้างนักจิตวิทยาพฤติกรรมระดับโลก มาออกแบบวงจรเสพติด หรือ addiction loop พวกเขาใช้ทฤษฎีเดียวกับตู้ slot machine ในลาสเวกัส เรียกว่า variable ratio reinforcement หรือการให้รางวัลแบบสุ่ม ถ้าตู้สล็อตจ่ายเงินทุกครั้งที่ดึง คนจะเบื่อเร็ว แต่ถ้ามันจ่ายบ้าง ไม่จ่ายบ้าง จ่ายน้อยบ้าง จ่ายแจ็คพอตบ้าง คนจะเสพติดจนโงหัวไม่ขึ้น แอปไรเดอร์ก็เหมือนกัน บางงานได้ค่ารอบ สี่สิบ บาท บางงานได้ทิป ร้อย บาท บางงานเจอแจ็คพอตลูกค้าเหมา ความไม่แน่นอนหรือ uncertainty นี่แหละ คือตัวกระตุ้นสารโดปามีนในสมอง คุณไม่ได้ออกไปทำงาน คุณกำลังออกไปเล่นพนัน โดยใช้แรงงานและน้ำมันของคุณเป็นชิปเดิมพัน และเจ้ามือคือแพลตฟอร์ม กินค่าต๋องทุกตา เทคนิคที่ร้ายกาจที่สุดคือระบบ Incentive หรือที่พวกคุณเรียกว่าการทำ quest วิ่งครบ สิบห้า งาน รับโบนัสพิเศษ ร้อย บาท
ฟังดูเหมือนเข้าใจดีใช่ไหม แจกเงินเพิ่ม เปล่าเลย มันคือกลอุบายทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Goal Gradient Effect เมื่อมนุษย์เห็นเป้าหมายอยู่ใกล้เอื้อม เราจะเร่งความเร็วและพยายามหนักขึ้น สมมุติคุณวิ่งไปแล้ว สิบสาม งาน ร่างกายคุณล้ามาก ฝนกำลังจะตก คุณอยากกลับบ้านไปนอน แต่สมองคุณจะสั่งว่า เฮ้ย อีกแค่สองงานเอง ก็จะได้ ร้อย บาทแล้ว วิ่งต่อเถอะ คุณฝืนร่างกาย ขับรถฝ่าฝน เสี่ยงตายเพิ่มขึ้น เพื่อไล่ล่าเงิน ร้อย บาทนั้น นี่คือการขุดรีดตัวเอง หรือ self exploitation ที่แนบเนียนที่สุด แพลตฟอร์มใช้เงินแค่ ร้อย บาท ซื้อวิญญาณและความปลอดภัยของคุณได้ทั้งคืน เขาฉลาดกว่าคุณเสมอ เขารู้ว่าต้องเอาแครอทขนาดเท่าไหร่ มาล่อลาให้เดินต่อในตอนที่ลามันหมดแรง
เคยไหม ออกมาวิ่งงานแล้วเงียบกริบ คุณนั่งรอมาสองชั่วโมงแล้ว ไม่ได้เงินสักบาท ใจหนึ่งก็อยากกลับบ้าน แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า อุตส่าห์ออกมาแล้ว น้ำมันก็เติมแล้ว รออีกหน่อยเผื่อมีงานเด้ง นี่คือ sunk cost fallacy หรือต้นทุนจม คุณเสียดายเวลาที่เสียไปแล้ว เลยยอมเสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีก อัลกอริทึมรู้จุดอ่อนข้อนี้ดี มันอาจจะโยนงานไกลๆ ราคาถูกๆ มาให้คุณ ตอนที่คุณกำลังจะถอดใจ แล้วคุณก็จะกดรับ เพราะคิดว่าดีกว่าไม่ได้อะไรเลย หารู้ไหมว่างานนั้นอาจจะทำให้คุณขาดทุนค่าน้ำมันด้วยซ้ำ คุณถูกขังอยู่ในกรงขังที่มองไม่เห็น กรงขังที่สร้างจากความหวังและความเสียดาย และคนที่ถือกุญแจไขกรงไม่ใช่คุณ ในโรงงานสมัยก่อน คนงานรวมตัวกันได้ มีสหภาพแรงงาน มีอำนาจต่อรอง แต่ใน Gig Economy พวกคุณถูกทำให้โดดเดี่ยว คุณไม่รู้จักชื่อเพื่อนร่วมงาน คุณคุยกันแค่ในกลุ่ม Facebook ที่บ่นไปก็ไม่มีใครฟัง คุณแต่ละคนมีหน้าจอของตัวเอง มี quest ของตัวเอง มี rate ราคาของตัวเอง หรือ Dynamic Pricing อัลกอริทึมบริหารพวกคุณไม่เหมือนกัน ไรเดอร์ใหม่ได้งานดี เพื่อล่อให้ติดเบ็ด ไรเดอร์เก่าได้งานหิน เพราะรู้ว่าไปไหนไม่ได้ นี่คือกลยุทธ์ Divide and Conquer หรือแบ่งแยกแล้วปกครอง เมื่อพวกคุณรวมตัวกันไม่ได้ อำนาจต่อรองก็เป็นศูนย์ คุณทำได้แค่ก้มหน้าก้มตากดรับงานต่อไป บ่นกับหน้าจอโทรศัพท์ที่ไม่มีวันตอบกลับ
ใน part สุดท้าย part สี่ ผมจะพาคุณแหกกรงขังนี้ ถ้าคุณติดกับดักนี้ไปแล้วจะออกยังไง ทางออกไม่ใช่การเลิกขับทันที เพราะต้องกินต้องใช้ แต่คือการวางแผน exit strategy ทำอย่างไรให้งานขับรถเป็นแค่สะพานไม่ใช่ปลายทาง และทักษะอะไรบ้างที่คุณต้องรีบสร้างเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ เอ ไอ จะขับรถได้สมบูรณ์แบบแทนคุณได้ เตรียมพบกับแผนการหลบหนีจากคุกดิจิทัล สู่โลกแห่งความจริง
ผมไม่ได้บอกให้คุณทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วเดินกลับบ้านไปนอนหิว ในโลกทุนนิยม เงินสด Cash Flow คือออกซิเจน งานไรเดอร์คือแพยางชูชีพที่ดีที่สุด ที่จะช่วยไม่ให้คุณจมน้ำ แต่ปัญหาคือ พวกคุณเผลอหลับสบายบนแพยาง แล้วคิดว่ามันคือเรือสำราญ จงเปลี่ยน mindset เดี๋ยวนี้ งานขับรถคือทุนการศึกษาของฉัน ทุกบาทที่คุณหาได้จากท้องถนน แบ่ง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาซื้อหนังสือ ลงคอร์สเรียนออนไลน์ ซื้ออุปกรณ์ช่าง ใช้เวลาระหว่างรอออเดอร์ Dead Time ให้เป็นเวลาทองคำ เลิกไถ TikTok ดูคลิปเต้นกินรำกิน แล้วเปิดพอดแคสต์ความรู้ฟัง เลิกเล่นเกม แล้วหยิบหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นมาอ่าน เป้าหมายของคุณไม่ใช่การเป็นไรเดอร์อันดับหนึ่งของเขต เป้าหมายของคุณคือ ใช้เงินจากไรเดอร์เพื่อส่งตัวเองไปเป็นอย่างอื่น ให้งานนี้เป็นแค่สะพานที่คุณเดินข้ามไป แล้วเผาทิ้งซะเมื่อคุณข้ามพ้น ทำไมงานไรเดอร์ถึงจน เพราะมันเป็น linear income ทำหนึ่งชั่วโมงได้เงินหนึ่งชั่วโมง หยุดทำรายได้หยุด และที่แย่กว่านั้น ยิ่งแก่ตัวลง แรงยิ่งน้อยลง รายได้ยิ่งลด ทางรอดเดียวคือการสร้างทักษะทบต้น หรือ compounding skills ทักษะที่ยิ่งทำยิ่งเก่ง ยิ่งค่าตัวแพง และ เอ ไอ แย่งงานยาก มองหาอาชีพที่ใช้ฝีมือและความสัมพันธ์ เช่น หนึ่ง. ช่างฝีมือ Blue Collar ช่างไฟ ช่างแอร์ ช่างประปา เชื่อไหมว่าช่างแอร์ที่เก่งๆ หายากกว่าทองคำและรายได้ดีกว่าพนักงานออฟฟิศ เอ ไอ ซ่อมท่อประปาแตกไม่ได้ โดรนล้างแอร์ไม่ได้ สอง. งานขาย การเจรจาต่อรอง การเข้าใจมนุษย์ ถ้าคุณขายของเป็น คุณไม่มีวันอดตาย สาม. เฉพาะทาง Specialist เขียนโค้ด ตัดต่อวิดีโอ ทำบัญชี จงยอมลำบากฝึกฝนทักษะพวกนี้ในช่วงแรก Learning Curve มันอาจจะยากกว่าการบิดมอเตอร์ไซค์ แต่มันคือการปลูกต้นไม้ยืนต้น ในขณะที่งานไรเดอร์ คือการเด็ดยอดหญ้ากินไปวันๆ
คุณคิดว่าคุณจะขับรถไปได้จนเกษียณเหรอ คุณโลกสวยเกินไปแล้ว บริษัทเทคโนโลยีที่คุณทำงานให้ เขากำลังทุ่มเงินมหาศาลเพื่อพัฒนา Autonomous Driving ระบบขับขี่อัตโนมัติ Tesla Robotaxi Waymo โดรนส่งของ รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงยอมจ่ายเงินจ้างพวกคุณตอนนี้ เพื่อใช้พวกคุณเป็นตัวเก็บข้อมูลหรือ Data Collector ไงล่ะ ทุกเส้นทางที่คุณวิ่ง ทุกการเบรก ทุกการเลี้ยว ถูกส่งไป train เอ ไอ ให้ฉลาดขึ้น คุณกำลังสอนงานให้อนาคตมาไล่คุณออก เมื่อเทคโนโลยีพร้อมและกฎหมายผ่าน ต้นทุนการใช้หุ่นยนต์จะถูกกว่ามนุษย์ หุ่นยนต์ไม่ต้องนอน หุ่นยนต์ไม่ประท้วงขอขึ้นค่าแรง หุ่นยนต์ไม่แอบกินอาหารลูกค้า วันนั้นจะมาถึงเร็วกว่าที่คุณคิด อาจจะ ห้า ปีหรือ สิบ ปี และเมื่อวันนั้นมาถึง อาชีพคนขับรถจะหายไปเหมือนอาชีพคนลากรถเจ๊ก ถ้าคุณยังไม่มีทักษะอื่นสำรองไว้ คุณจะกลายเป็น obsolete human หรือมนุษย์ที่หมดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคำถามไว้ให้คิด ในยุคของ เอ ไอ และ Automation โลกจะแบ่งคนออกเป็นสองประเภท หนึ่ง. คนที่ถูกเครื่องจักรใช้งาน The Used Rider ที่วิ่งตามคำสั่งอัลกอริทึม สอง. คนที่คุมเครื่องจักร The Controller คนที่สร้างแอป คนที่ซ่อม bike คนที่ใช้ เอ ไอ ทำงาน คุณอยากอยู่ฝั่งไหน เลิกมองตัวเองเป็นแค่แรงงานหรือ Labor เริ่มมองตัวเองเป็นผู้ประกอบการแห่งชีวิต ใช้ความอดทน ความแข็งแกร่งที่คุณได้จากตากแดดตากฝนบนท้องถนน เปลี่ยนมันเป็นพลังในการเรียนรู้สิ่งใหม่ กัดฟันสู้ อดออม และลงทุนในตัวเอง หรือ invest in yourself อย่าให้คำว่าอิสรภาพจอมปลอมหลอกคุณได้อีกต่อไป อิสรภาพที่แท้จริง คือการมีความสามารถที่ใครก็แย่งไปไม่ได้ และมีเงินเก็บมากพอที่จะบอกเจ้านายหรืออัลกอริทึมว่าไปตายซะ ผมชาลีมังเกอร์ ขอให้พวกคุณรีบหาทางลงจากหลังเสือก่อนที่เสือจะกัดคุณ โชคดีครับ